มีมีดปักอยู่ทั้งหมด5เล่มนะครับในนี้จะมีอยู่เล่มหนึ่งที่สามารถดึงออกได้
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อนเลยนะอ้าวคุณลิซ่าเริ่มดึงหมายเลขหนึ่งเลยค่ะ หนึ่ง อันนี้ดึงไม่ได้หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไป ลองดึงดูสิคะหนึ่งสองสาม ลิซ่าดึงเลยค่ะระวังมันออกมานะระวัง จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
จับไว้ก่อนนะครับ
ที่ตอบคือหมายเลขสี่นะ
วัดใจได้เรียบร้อยแล้วก็ทำสำเร็จด้วยได้ไป 120,000 บาทครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ครับ แล้ว ผมอยากพูดอะไรสักหน่อย
เชิญเลยค่ะ
ได้ครับ
นะครับ
เชิญค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ๆรามทุกท่านด้วยนะฮะ แล้ว
เชื่อกองเชียร์
ฮะ
เชื่อกองเชียร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เชียร์กองเชียร์
เชื่อเชียร์มาก
แล้วก็ก่อนจะมารายการนี้นะครับ
ค่ะ
ผมกับคุณลิซ่า
ทำไมคะ
นะตกลงไว้แล้วว่า
ว่า
ถ้าเราทำแตก
ทำไมคะ
เราจะเอาเงินไปทอดกฐิน
ยินดีด้วย
เดี๋ยว
ไปทอดที่วัดบรรพตพินิจอำเภอเขายายสนจังหวัดพัทลุงครับบ้านผมเองนะฮะ
อ๋องั้นก็
นะครับไปสร้างอุโบสถนะฮะนะครับ
อนุโมทนาด้วย
ชุดเครื่องเพชร